เออ แล้วแล้วแล้วที่มันมันน่าประหลาดใจก็คือว่า
ครับ
คิดโปรเจกต์นี้ออกมาแล้ววันนี้สบสก็ confirm นะครับเอ่อที่จะเดินหน้าต่อเนี่ยแต่แต่ผมก็หาคำตอบไม่ได้ว่าไอ้ destination ไหนที่คุณจะไปไปไปดึงดูดเขาเข้ามาไม่มีคำตอบนะว่าเฮ้ยคุณจะไปชวนเอ่อนักท่องเที่ยวมาจากสหรัฐอเมริกาเปล่าคุณจะไปชวนนักท่องเที่ยวมาจากอินเดียเปล่าเศรษฐีอินเดียเอาเข้ามาเปล่าไอ้พวกที่ติดโควิดเยอะๆไปเอาเข้ามาเปล่าเอามาพักพักเอ่อลี้ภัยอยู่ในเมืองไทยหรือเปล่าไม่มีคำอธิบายเลยนะว่าตลาดเป้าหมายที่คุณจะไปเจาะไปชวนไปจีบเขามาเนี่ยอยู่ที่ไหนเออตรงนี้ตรงนี้ในฐานะมือการตลาดอย่างอย่างอาจารย์สุรชัยมองยังไงครับ
อืม
คุณคุณออกออกออกแคมเปญนี้มาแต่คุณไม่มี target เอ่อ
โอ้โห ครับ
market เลยอ่ะแล้วยังไงอ่ะ
ประเด็นก็ ประเด็นก็คือว่าหนึ่งหนึ่งมีการได้ถามชุมชนหรือยัง
ครับอืม
เออนะครับตัวละครสำคัญคือท้องถิ่นชุมชนที่พูดถึงอ่ะ
เจ้าของบ้าน
ใช่เจ้าของ
เออ
destination ที่จะไปอ่ะ
บ้าน
ครับ
เขาเขาตรงไหนอ่ะเขาได้คุยกันหรือยัง
เออ
กับสองก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะไปชวนมา
ครับอยู่ไหน
ได้สอบถามเขายัง
เออ
ได้ market survey แล้วหรือยัง
ครับ
ครับ
นะครับจริงๆผมอะลึกๆผมก็เห็นด้วยนะ
อืม เออฮะ
ไหนๆก็ไหนๆถ้าเกิด <coughs> ฟันธงว่าเราอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเราไม่เปิดประเทศเรื่องท่องเที่ยว
ครับ
แต่แต่ผมผมคิดว่าทำทั้งทีก็เอาแบบโดนโดนไปเลยก็คือแยกกลุ่มดีกว่า
อืม
แยก segment เลย
ครับ
จะเอาแบบประเภทครอบครัวคนรวย
อืม
คนรวยกลัวตายต้องการตรวจสุขภาพจริงจังดูแลจริงจัง
อืม
เศรษฐีจากเมืองนอก
ครับ
อายุมาก
อืม
อือฮึ
นะครับเป็น family
อืม
นะครับเป็นเศรษฐีเลยแล้วจะไปขายเขาถูกๆเออถ้าบอกรัฐบาลเขาเรียกว่าออกกันคนละครึ่ง
ครับ เออ อืม <chuckles>
ถ้าจะเอาใจเขาก็รัฐบาลก็จับมือขายกับคนพวกนี้ออกคนละครึ่งไหม
เออ
เขาออกสิบเขากล้าออกสิบล้านไหม
ครับ อือฮึ
เศรษฐีเมืองนอกสิบล้านก็ตกประมาณสามแสนเหรียญ
ครับ อือฮึ
จะอยู่นานแค่ไหนก็อยู่ไปเถอะ
ครับอืม
เออไม่ต้องมาเก้าสิบต่อเก้าสิบสามเดือนต่อสามเดือนหรอก
อืม
ครับ
อือฮึ
ถ้าเศรษฐีมาเราชอบถูกไหม
ครับ
พอพูดว่าอยากได้นักท่องเที่ยวที่มีตังค์มีกำลัง
อืม
ใช่ใช่ครับ
อือฮึ
แล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวที่มีตังค์มีกำลังซื้อเนี่ย
ครับ อืม
กลัวตายเหมือนกัน
อืม
ถูก
ครับ
แล้วถ้าบอกประเทศไทยเก่งโคตรๆเลยเรื่อง
เออ
สาธารณสุขก็ก็บวกเลยครับอาจารย์
ครับ
ครับเออ
แล้วเราไม่ต้องไปเลือกไอ้นักท่องเที่ยวไม่ต้องไปพูดถึงนักท่องเที่ยว
อืม ครับ
อืม
อ่ะผมยกตัวอย่างนะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่นักท่องเที่ยว
อืม
ถ้าไม่มีตังค์สิบล้านไม่ต้องมา
อืม
อืม
ครับ
แล้วมาแล้วคุณได้ยี่สิบล้านน่ะใช้บริการไปยี่สิบล้าน
อืม อืม ครับ
ที่สำคัญเลยมาเพราะว่ารักตัวกลัวตายเรื่องไวรัสเรื่องสุขภาพ
อืม
อือฮึ
มานี่เลย
อา
อยู่เมืองไทยปลอดภัยแน่ครับ
ครับ
อ่าแล้วโรงโรงพยาบาลเรานี่มีเจ๋งๆเยอะถูกไหม
อืมใช่ครับ
อือฮึ
เป็นแพ็กเกจดูแล family ดูแลเขาดูแล
ใช่ครับ อืม ใช่ใช่
คิดตังค์อย่างเดียว
เอแอลเอสคิว ทั้งหมดผูกกับโรงพยาบาลใหญ่ๆหมดเลยครับโรงพยาบาลกรุงเทพ
ครับ
อาจารย์
ภูเก็ตโรงพยาบาลพญาไทภูเก็ตนู่นนี่ไประดับ
เออ
top top ทั้งนั้นเลยครับ
อะฮะ
เอาเอาเอาครีมครีมพวกนี้มานะอาจารย์นะ
ครับ
ครับ
ผมลองคิดเล่นๆนะถ้าเกิดปีหนึ่งมันสองล้านล้านใช่ไหมอาจารย์ท่องเที่ยว
อืม
อืม ไอ้
ก็
ใช่ครับ
ที่มันหายไป เออ
คนละสิบคนละสิบล้านก็สองแสนคนเอง
อืม
ครับ อา
หรือคุณจะย่อลงมาคนละล้านก็สองล้านคน
ครับ
ก็ขายเป็นแพ็กเกจ prepaid ไปเลย
อืม อือฮึ
แต่ขอโทษนะไม่ได้มาท่องเที่ยวสเปซสปาอย่างที่ไปคิดไปเดินเล่นชายหงจ้ะคือ
อืม
family พวกนี้นี่เขามาเพื่อเพื่อเพื่อกลัวตายอ่ะกลัวโรค
อืม ครับ อือฮึ
แล้วเราเนี่ยจะเป็นเจ้าแห่งเรื่องนี้ไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล
อืม้
ว
อืม
อะฮะ
แล้วก็อ่าเสียดายว่าช่วงโควิดเนี่ยมันมันน่าจะอะไรก็อัดเข้าไปเยอะๆอัดเข้าไปเยอะๆ
อืม
เพราะถ้าจำได้งบกู้หนึ่งล้านล้านอาจารย์พี่บวย
ครับ อา
มันมีอยู่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านที่
เรื่องสาธารณสุข
จัดสรร
ใช่
สาธารณสุข
ใช่
ซึ่งเพิ่งได้ยินว่าจะไปทำเรื่องวัคซีนแค่พันล้าน
ครับ
อืมใช่ใช่
อือฮึ
แหมมันน่าจะปั่นมาสักหมื่นล้านไหมมาทำเรื่องเมือง
อะฮะ
เรื่องอุตสาหกรรมสาธารณสุขเลย
เออ
โอ้ปั่นจากนี่เลยครับ
เออแล้วเอาแบบ
สี่แสนห้าหมื่น ล้านนะครับที่
อืมใช่
ใช่
สภาพัฒน์พิจารณาอยู่ครับนั่นนะครับเอาไปแสนหนึ่งเลยนะ
ๆ ใช่ สี่แสนล้าน อะฮะ
<laughs> แล้วก็เอาวงเงินที่อาจารย์บอกเนี่ยเอาไปจากไอ้ก้อนนี้ได้เลยเพราะว่าไอ้โครงการเราไม่เที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก้อนนี้ครับ สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยครับใช้ไป สองพัน มั้ง <laughs> ไอ้นั่นเซ็ตเซ็ตไม่ต้องเท่าไหร่ไม่รู้
<laughs>
แล้ว
เออ
อาจารย์ อาจารย์อารักษ์ไปเปลี่ยนชื่อแล้ว
อาจารย์นะ
เราไม่เที่ยวด้วยกัน
เออ
แล้วเรา
<chuckles>
แล้วเรามี
อือฮึ
นี่เลยเอาให้ฝรั่งมาเที่ยวแทน
เขาเรียกมี
อือฮึ
มีททท.อยู่ทั่วประเทศทั่วโลก
อืม ครับ
ครับ
นะครับเราจะทำเองตลาดเอง direct คนละสิบล้านหรือ
อืม
Family ละสิบล้านสามแสนเหรียญ
อะฮะ
ครับ
ครับ
total สามแสนเหรียญใช้มีเวลาใช้สองปีอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แล้วมาทั้ง Family เลย
อือฮึ ครับ อืม
แล้วก็แล้วก็ถ้าจะแบบขี้เกียจทำตลาดก็ไปผ่าน super agent ไป
อือฮึ
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยผมว่าชดเชยสองล้านล้านอ่ะผมว่าไม่ยาก
เออ
ครับ
เออใช่
เอออาจารย์ว่ามีไหมล่ะเศรษฐีคนรวยทั่วโลกอ่ะพวก
โอ้มีแน่นอนครับมี
ต่าง
ครับ
แน่นอน
ตะวันออกเลยอะไรเงี้ยโอ้โหจีน
ครับ ครับและ
เออ
เยอะ
จัดจัด facility จัดอะไรให้ดีๆนะครับอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงปี
อืม
ห้าจี เนี่ยนะครับเศรษฐีเขาก็มาทำงานที่นี่อยู่แล้ว
อืม อา
ครับครับจัดประชุมก็เป็น
ใช่
conference ผ่านเครื่องไม้เครื่องมือที่ที่ที่อาจจะ secure กว่า Zoom secure กว่า
อืม
Microsoft Teams นะครับซึ่งก็
ครับ provide ให้เขาอะฮะ
กระทรวงสามารถที่จะ provide facility แบบนี้ได้อยู่แล้วเป็น
ครับ
high end ไปเลย
เออ
ที่ขนาดนี้
อืม
ครีมขนาดนี้โรงแรมห้าดาวที่ไหนก็ welcome อาจารย์
ครับ
ใช่ ใช่ใช่
คุณจะอยู่สามเดือนหกเดือนอยู่ไปเลยคุณอยู่รับรองได้วันหลังติดใจเดี๋ยวไม่อยู่อีก
ครับ
เออ
ใช่ปิดฟลอร์ไปเลยก็ได้
ครับ
<laughs> ฟลอร์อันนั้นก็เป็นของบริษัทสมมุติอ่าเอาให้อ่าอีลอนมัสมาทำงานที่นี่เลยอ่ะ
อืม อืม
เออ
ครับ
นะเอ่อ
อย่าง
เออ
อย่างนี้เลยเอ่อไอ้
เออ
ซักเกอร์เบิร์กก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
ใช่
เปิดก็ดี
นะครับ
ใช่
ครับ
หรือพวกเกษตร
แต่สตีฟจ็อบมาไหมครับโทษเอามาไหม
<laughs> สตีฟ จ็อบส์ไม่ต้องเอามานะ
ไม่ต้อง
<laughs> เดี๋ยวมาแต่วิญญาณ
เดี๋ยว
เอาเอาบรรดาก็เรียก
<laughs>
ก็เรียกว่าเซเลบแบบ senior ที่นะจะเกษียณแล้วเงี้ยมีตังค์เยอะๆพวกฮอล
ครับ ใช่
เออ
ลีวูดเยอะแยะเลยอยู่
ครับ
อืม
อเมริกาเขากลัว
เออ
มาเลยมาเลยผมว่า
อืม
แสนคนนี่หาไม่ยากหรอกคนรวยอะ
ครับ
อือฮึ เออ
สำคัญที่ว่าอย่าเพิ่งเปิดท่องเที่ยวเลยผมว่าเปิดแบบนี้ก่อน
อืม
เปิดแบบก่อนแล้วเนี่ยย่อลงมาจากหัวละสิบล้านเหลือหัวละล้าน
เออ ครับ
ครับ
หรือหัวละห้าล้าน
เออเป็น Ultra Premium อะฮะ
หัวละล้านแล้วต่อไปนี้เราก็จะเที่ยวแบบเฉพาะกลุ่ม
ครับ อืม ครับ
ไม่ต้องเยอะ
อืม
นะครับไม่ต้องตั้งเป้าสี่สิบล้านเหมือนในอดีตแล้วมัน
อืม
อืม
new normal แล้วครับ
ครับ
อันนั้นมัน มันในเชิงปริมาณไง ใช่ไหม
ครับ
คือเอาเชิงคุณภาพกระเป๋าหนักๆและจ่ายหนัก
ใช่ครับ ใช่เรื่องคุณภาพกระเป๋าหนัง
ๆ อย่างงี้ อย่างที่อาจารย์สุรชัยแนะนำเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
ผมว่ายัง ยังมี
ซึ่ง
มีความน่าจะเป็นดีกว่า แล้วก็
ซึ่งวันนี้เราเราต้องการเม็ดเงินจากจากท่องเที่ยวเข้ามาอันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นข้อเท็จจริง
ครับ อืม อืม
แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าต้องเอาจำนวนคนมากขนาดเดิม
อือฮึ ครับ
ครับ
ก็โฟกัสทำตลาดก่อนเลยอาจารย์แล้วก็โอ้สมัยก่อนมันมี
ใช่ ครับ
Elite Card ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วปัจจุบันก็ยังอยู่นะครับ
เออ
ยัง
ยังอยู่
ปัจจุบันบริษัทนี้ก็ยังอยู่ครับ
อยู่ไหม แต่ Elite Card concept มันก็คือเอามาแล้วก็ใช้สิทธิ์แบบพรีเมียมท่องเที่ยวนู่นนี่นั่น
อะฮะ
ใช่ใช่จ่ายล้านหนึ่งแต่ได้สิทธิ์แบบ
อืม มีเลขาส่วนตัวนู่นนี่
เออ
ห้าหกล้านอะไรเงี้ยครับ
นั่นเอออะฮะ ครับ
เราก็เอา concept แบบแพงเลยแล้วก็รักษาตัวรักษา
อืม
เออ
ชีวิต
คือเสมือนหนึ่งว่าเป็น เป็น เอ่อ เป็นเป็น
ครับ
เอ่อ Health Paradise นะ เป็น
ใช
ครับ
สวรรค์ของสุขภาพ
่
แล้วคุณก็มาเช็กอิน แล้วก็มีอาหารสุเมนูสุขภาพ
ใช่
มีนู่นนี่ แล้ว แล้วก็มีที่ entertain สุดแท้แต่เออ
ใช่ ให้มาเป็น family เลยครับพ่อแม่ลูกเป็นเอ่อปู่ย่ามาเลยอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ ครับ อืม
แต่ผมว่าผมว่าถ้ากล้าทำนะทำจริงๆไปเลย
คือไม่ใช่แบบออก
นะครับ
ออกมาตรการ STV มาแล้ว แล้วยังไง ผม ผมยังเข้า ผมยังนึกไม่ออกว่าเขาจะไปต่อยังไงอะ
ครับ
แล้วก็เท่าที่ฟัง ฟังผู้ ผู้ใหญ่ของ ททท. ออกมาอธิบายกันตอนเนี้ย ก็ยัง ยังไม่มีอะไรชัดเจน
ไม่มีอะไรจับต้องได้เลย
ว่า เออ ใช่ครับ
คือออกวีออกออกวีซ่าพิเศษเนี่ยมันผมว่ามันต้องขายเป็นไปพร้อมแพ็กเกจนะอาจารย์
ครับ
ครับใช่
อืม
เงินบ้างแหละ
ครับ
อะฮะ
แล้วก็ออกไหนๆก็จะเป็นก็เรียกชุดแรกชุดต้นๆของการเปิดประเทศก็อยู่ก็ได้สิทธิพิเศษก็จ่าย
อืม เออ
อืม
มาแล้วสิบล้าน
ใช่ แล้วก็
ครับ
แล้วก็ทำให้ ช ช ชาวบ้านสบายใจด้วยแบบเนี้ย
อืม
ใช่
ผมคิดว่าอย่างงั้นนะ
ทำไม่ถ้าตังค์ไม่ถึงก็จะเพิ่งเอามาถ้าเอามาแล้วมันเสี่ยงชาวบ้านเขาก็
เออ
อืม
ต่อต้าน
อา อย่างที่อาจารย์อารักษ์บอกว่า เฮ้ยทา
เออ
เอ่ เป้าหมายคุณหวังว่าการการทำ STV เนี่ยต้องการรายได้เฉลี่ยเดือนหนึ่ง พันสองร้อย ล้านบาท
พันสองร้อยล้าน
โอ้ยนี่เสียเวลา
โอ้โหมันกระจอกมากเลยนะ
อืม
แล้วถ้าเกิด
ผมว่าขายโครมเดียวเลย
เออ
ครับ
จริงไหมอาจารย์ขายโครมเดียวแล้วเก็บแบบ
แล้วแล้วแล้ว
prepaid อ่ะ
แล้วถ้าเกิดไอ้คนที่มันมาด้วยช่องทางของของ Special Tourist Visa เนี่ยเอาเชื้อมาปล่อยเนี่ย
เออ
ความความพินาศเนี่ยมันมากกว่า พันสองร้อย ล้านบาท
โอ้มหาศาลเลยครับใช่ใช่ครับครับ
คิดในมุมกลับเนี่ยเออ ททท.จะรับผิดชอบยังไงกระทรวง
คือคือ
อืม
ท่องเที่ยวรับผิดชอบยังไงอ่ะ
คือหัวใจมันอยู่ที่วีซ่าใช่ไหมอาจารย์
คุณ อ่าฮะ
จะเข้าประเทศมันอยู่ที่วีซ่ากับ
ใช่ครับ ใช่อยู่ที่วีซ่าครับ
ใช่ ใช่
ต่อให้มีวีซ่าก็ต้องมีการเปิดเปิดมีกฎมีกฎเปิดแล้วก็มีใบตรวจใบตรวจ
มีกฎเกณฑ์ใช่ ใช่มีตรวจครับ
อือฮะ ครับ
ไอ้สิ่งเหล่านี้อย่าไปเหนียมอายเลยตอนนี้ทุกประเทศเขาก็คิดเป็นเงินหมดแล้วครับ
อืม
อืม
เออแต่ว่าเราต้องเก็บตังค์ก่อน
อือฮะ เออ
เล่นก่อนเลยแล้วถึงเวลามาจ่ายคุณก็มาจ่ายในวงเงินนี้แหละ
อืม อืม
คือมันเหมือนเอาเอาวงเงินเครดิตบัตรเครดิตมา
อ่าฮะ
apply ครับ
อ่า ก็
มาถึงเมืองไทยแล้วคุณมีบัตร super super premium
อืม อืม
ถือไว้ สิบล้าน
อ่าฮะ
เหมือน corporate card เลย
เออ ครับ deposit เข้ามาแล้วก็มาใช้วงเงินนี้อือฮะ
ครับ
ครับ
แต่คุณฝากมาก่อนนะเออถูกต้อง
เออใช่ไหม deposit ล่วงหน้ามาแล้วก็บินมา
ใช่ครับ deposit เข้าบัตรนี่แหละครับบัตรบัตรบัตรเติมเงินนั่นเลย
ครับ เออ
เออจะเป๋าตังเป๋าตุงอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละครับครับ
เออฮะ ครับ
เป๋าตุง
เออ ครับอืม
ตั้งชื่อดีกว่านี้หน่อยแล้วกันจารย์
<laughs>
เป๋าตุงเป็นเป็นไอแอปที่เขาเอาไว้ใช้กับร้านค้านะครับครับมีชื่อนี้ด้วยอืมไอเป๋าตุงแต่เป็นถ้าไอประชาชนพวกเราใช้เขาเรียกเป๋าตังครับ
อือฮะ อืม อือฮะ อืม
แล้วต่อไปนี้ถ้าจะเปิดประเทศไหนๆก็จะเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนเป็น new normal แล้วเนี่ยทุกครั้งจะสแตมป์วีซ่าเนี่ยผมว่า เราอย่ามาเหนียมอายเลยเพราะเราต้องการเข้ามาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวอะไรได้
อืม
เราก็ขายพร้อม prepaid เลยสแตมป์ปุ๊บรับไป
อืม
เออ เออ
บัตรแพลตินัมมาไปสิบล้านบัตรรองลงมาก็ห้าล้าน
ครับ อืม
เล็กหน่อยก็ใบละล้าน
เออให้อำนาจซื้อ
โอนจ่ายเรียบร้อยสแตมป์ไปคัดกรองมาให้เรียบร้อยตามหนึ่งสองสาม
เออ ครับ